โอ้ยนี่นี่นี่ไม้เป็นตัวตรงไม้คานเนี่ยเห็นไหมคานยาวเนี่ยไม้ยาวเนี่ย
เอออยู่ใต้หลังคานิดนึงก็ยังดี
เพราะแรกอยู่ใต้หลังคาอยู่
สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่ช่อง
เออไม้ไม้ตรงนั้น
adisorn sakonnakhon นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ เรามาดู นี่นะครับ
อะไร
ร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างนะครับ นำอุปกรณ์มาส่งนะครับ ร้านธนวัฒน์ก่อสร้างนะครับ
พี่อ๋อตัวจริงยืนนะครับเพราะว่าพี่อ๋อมีโปรเจกต์
นี่
โปรเจกต์ใหม่นะครับ
ฝาบ้านอีกแล้ว
มีอะไรมาส่งบ้างนะครับดูนะครับ
ฝาบ้านยิงยาวนะครับทีนี้ยิงยาวเลยนะ
สั่งของไว้ก่อน สั่งของไว้ก่อนครับสั่งของไว้ก่อนงานทำทีหลัง
งานงานทำทีหลัง
งานทำทีหลังของมีของก่อน
โอ้โหวันนี้มีอะไรมาบ้างครับเนี่ย
เพราะ เพราะมีบ้านสองหลังเนาะ
เออ
เออ
อ๋อพี่สายบุญนิด
ครับ
ผมว่าบ้านมันอ่าต้องขยายใหญ่กว่าเดิมนะฮะ
ทำไม สองช่องสามช่องเนี่ย
ช่องยายชี้ช่องยายชี้
<chuckles> อ๋อ
อ๋อ
เออ
ยาจิ
ช่างยาชี
ทำช่วยกันทำมาหากินนะครับผม
นะครับ
อ่า
น้องนิวบอกหิวข้าวนะให้พ่อสองเครื่อง
หิวข้าวแล้ว
อยู่ข้าวเหมือนกันนะนี่
เลยนะ เออนะครับเดี๋ยวเขาลงเดี๋ยวเขาลงเสร็จ
อ๋อ สั่งอะไรบ้างพี่โอ้โหขอดูหน่อยนะฮะ
นะครับ
สั่ง
แป๊บ
ชุดห้องน้ำชุดห้องน้ำ
หินอิฐหินปูนทราย
อ๋อชุดห้องน้ำนะฮะ
ชุดห้องน้ำชุดห้องน้ำชุดทำห้องน้ำเลย
หินปูนทราย
โอ้โห ร้านธนวัฒน์ก่อสร้างนะฮะ
ทรายกับหินอย่างละคิวนะครับผม
มีมีหินกรวดมีทรายโขงนะครับมีปูนเสือ
ร้านธนวัฒน์ก่อสร้างนะครับ
มีเหล็กกล่องกัลวาไนซ์นะฮะเหล็กกล่องกัลวาไนซ์อีกนะฮะ มีประตูนะครับมี
ไม่ค่อยสะดวก ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เป็น
ห้องน้ำนะครับ
ชุดเซตห้องน้ำนะ
ที่เป็น
เดี๋ยว
น้ำใจนะครับ
อิฐบล็อกโอ้โห
เดี๋ยวจะคำนวณนะครับ
แสดงว่าห้องน้ำ
สอน
คำนวณฝาบ้านนะครับเดี๋ยวเรา
ให้แอดนะครับ
ห้องน้ำจะเสร็จนะฮะ
คำนวณดีๆก่อนนะครับ
ได้ห้องน้ำอันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำนะครับผมแล้วก็
คำนวณดีๆอย่าให้ขาดอย่าให้เกินได้นะ
อ่า
เพราะมีงบมาแล้วนะครับจากเอฟซีสองหมื่นห้าพันนะครับ
ส่วนของฝานี่ยังจะมาอีกชุดหนึ่งนะครับผม
เดี๋ยวจะต้องคำนวณ
โอ้โหของคุณย่าใช่ไหมเนี่ยห้าร้อยหรือ
วันนี้เราต้องคำนวณ
ใช่ของคุณย่า
ของพี่สายบุญ
ให้ให้
ครับผม
โอ้โหคุณดูคุณย่าเยอะมากเลย
เป๊ะๆ เพราะว่าเงินมาแล้วเราจะไม่เราจะ
ดูคุณย่าบ้างเยอะ
นี่นะฮะธนวัฒน์
เราจะไม่กะนะครับเราจะคำนวณนะครับ ทุกทีกะเอานะครับแต่ทีนี้เราจะคำนวณนะครับ
วิศวะวิ
วิศวกะไม่มา
วิศวะ
ฝาบ้านนี้
เลย
พี่อ๋อนะฮะวิศวะพี่อ๋อ
จะคำนวณแล้วนะครับ ฝาบ้านนี้ต้องคำนวณของจริงนะครับแต่ห้องน้ำนี้เรากะเอานะครับ
เพราะดูไม่นานแล้วพี่อ๋อก็ต้องมาอยู่ที่นี่นะครับผม
ครับอยู่แน่นอนนะได้อยู่แล้วนะครับ
ต้องมาอยู่ที่นี่นะฮะเป็นพี่น้องกันไปเลยนะครับผม
ครับผม
อันนี้เราก็จะ
ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไปเรื่อย
ดูนะฮะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
บรรยากาศนะครับการทำงาน บ้านพี่สายบุญนะครับ
ๆนะฮะเขาก็คือพาไปกินข้าวก่อนนะฮะทุกคนมา
ข้าว
นี
ทำคลิป่นะครับผมแอคขอขึ้นบ้านก่อน
โอ้ยบันไดบันได
ครับผม
วันนี้
ยังไม่เสร็จ
นี่เดี๋ยวดูนะฮะดู
ไม่ได้แล้วนี่แล้ว แดดร้อนแล้วนะ
จะไม่ได้กินเพื่อนดิ
มามาตุ้มโฮมกินเขากันดีกว่า
นะ
กับเขาเราอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะ ไปกินข้าวนะครับ
กินกับอีพ่อก่อนนะครับ
ไป
มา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 
นกกี้ขึ้น บอกให้ขึ้นไปนานแล้วไม่ยอมขึ้นไปนะฮะ
ไม่คิดว่าใครจะมาขนาดนี้
ไป
นี่มาเยอะมาก คุณหนาฟ้าข้างนะวันนี้
เหมือนกันไหมทางนั้นเหมือนกันไหม ทางนู้นอร่อยกว่าเครียดเด้อ
นี
เออ่
อันเดียวกันวะ
เดียวกันนะฮะ
แกงผักหวานป่าแกงผักหวานป่า
โอ้โหใส่ปลาหมึกด้วย
อือหือ
เนี่ย
เดี๋ยวตั้งขากล้องก่อนนะครับ
ฮะ
กำลังจัดกับข้าว
อ๋อเยอะแยะเยอะแยะจ้ะแม่
ย่าชี้นะตั้งใจถ่าย
ไม่นะฮะมาดูกับข้าวซะก่อนนะฮะนี่ฮะ
ก็ มีกับข้าวมา
มีส้มตำมีแกงผักหวานนะฮะ
เป็นของทานนะ อ่าใคร
นี่มีข้าวเหนียวนะครับ
พี่นีกินข้าวแล้วครับพี่นี เรียบร้อยแล้วนะครับผมขึ้นมาทานข้าวด้วยกันนะฮะ
นี่นะฮะ
ตอนนี้เราก็อ่าขมักเขม้นกันอยู่นะฮะใครจะลงคลิปนะฮะ
เราก็จะหม่ำแล้วนะครับตอนนี้ คุณย่าอาชีนะฮะ
ก็ อ่ามีญาติๆมาเยอะนะฮะ
อืม
ขนาดสาวต้นนะอยู่บนเขายังมานะครับผม
ลูกชาย
อยู่บนเขานี่ยังมาเลยนะครับมาให้กำลังใจกันนะครับผม
ต้นมาไหน
กลายเป็นบ้านเล็กไปเลยนะฮะ
มามากินข้าวลูก
ซึ่งแอดก็ตรงนั้นยังทำไม่เสร็จนะครับผม ไม่ได้อยู่แล้ว
ดูนะครับ
กินไหมนี่หมูวิ่ง
ก็เร่งทำนะเพราะว่าตอนนี้จะมาเยอะกันแล้วนะ รู้สึกว่ายิ่งฝาข้างทุกวัน บ้านก็เลยกลายเป็นบ้านเล็กไปเลยนะ
อุ้ยร้อนใน
อืมร้อน
อืม
ตอนนี้ตุ้มโฮมแล้วนะ
อบอ้าว
ร้อนร้อน
ครับผมเดี๋ยวแอดขอถ่ายคลิปก่อนนะ อ๋อตรงนี้ออกไปกล้องก่อนเนาะ มาเยอะมากนะ ข้างล่างก็เต็มไปหมดนะครับผม โอ้มามามากินข้าว เดี๋ยวพากินข้าวนะฮะวันนี้ตุ้มโฮม
อืม
ตุ้มโฮมนะครับ
อร่อยนะครับ
ต้มปลาหมึก
แกงผักหวานใส่ปลาแห้งบ่
ใส่ปลาหมึกแห้ง
อร่อยครับ
แซ่บอยู่
อ๋อ
ครับ
เอาเดี๋ยว
ที่นี่เขาเรียกสกลไหมพี่หรอ
ฮะ
สกลแล้วนะเนี่ย
สกล
สกลละโอ้โห
ตะโกนจ้า
เดินทางข้ามกี่จังหวัดในวันหนึ่งวันหนึ่งนี่
อืม
หืม
ไปนี่ก็
มา
อะไรครับ ทีนี้ก็มุกอาหารใช่ไหม
ครับ
อาหารครับพี่อ๋อขึ้นมาขึ้นมาพี่อ๋อ จ๊ะ อ๋อเราก็อยู่ด้วยกันครับผมเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ไปไกลไปไหน
ผมไม่ยุ่งกันว่าคนหลายจังหวัด
เราก็อยู่
เอออยู่
เออ
ดูสกลทุกเราครับ
เพราะว่า
ครับ
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ
ต่างคนก็ต่างมาสะพ้ายนะคะ
กับข้าวเราหา
นี่นะคะ แกงผักหวานนะคะ
เออแป๊บนึง
แล้วก็มีส้มตำค่ะเหมาะเลยนะคะเหมาะ
ก็ตั้งกล้องก่อน
นี่ผมมาจะเตางอยพอดีเนี่ยแวะมาเนี่ย เห็น
ตุ้มโฮมนะฮะเป็นตุ้มโฮมนะครับผม
เห็นรถจอดเยอะ ก็เลยแวะ
ต้องงงไงเนาะ
งงเลยทำไมกัน
งงเลยครับทำอะไรกันนะกินข้าวนะครับกินข้าวอร่อยมากนะ
ตุ้มโฮมกันนะครับ ก็ตั้ง
ดูพี่สายบุญนะครับ
ขอแอดขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ เห็นไหมน้ำอยู่ในน้ำอยู่ข้างในเนอะจกขึ้นมาเลย โอ้ยน้ำผมยังไม่สามแพ็คพี่ไม่ต้องห่วง
สิ่งที่ต้องการ
ใช่อ่า
น้ำเปล่าเอง
ครับ
ร้อน
ลูกขอขอพี่ขวดนึง ขอน้ำพี่ขวดนึง ครับเตรียมไว้หมดแล้ว เหมือนรู้ เหมือนรู้ว่าเราทุกคนจะมาเจอกัน
เนาะ เหมือนมากินข้าวนะฮะ
พอพ่ออะไรมาเนี่ยพอพ่ออะไรมาเนี่ย
ติดเหลืองเด้อติดเหลืองเด้อ
มาไทยเนาะบ้านนี้เนาะ
หมา เหลือหมด
อืม
เหลือหมด
เดี๋ยวฝากไว้ข้างล่าง
เหมือนพี่สายบุญเอาหมามาเลี้ยงแล้วใช่ไหมครับ
แค่มามาสองตัว
อ๋อ
มีสำลี สำลีกับสำ
อ่า
สำลีกับไอไอเฉากล้วย
เห็นพี่ออเปลี่ยนชื่อให้แล้วช้างกะลีโอ
อืม
อ๋อช้างกับลิโอ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว ไอ้ช่างกับไอรีโอ
สวัสดีครับแอนนุกครับผม
นะฮะ
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้
เป็นไงแกงผักหวาน
อืม
คือบ่
เอาเอาเซิร์นเซิร์นเซิร์นครับผม
มามาได้ เอฟ ซี กินข้าวเด้อ
อืม
ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้พรุ่งนี้เอามะกอกมาตำด้วยเด้อ อืมมันตำด้วย
ขอช้อน
อืม
มะนาวก็จากต้นเองนะคะ
อร่อย
ค่ะก็ตั้งใจว่าจะเอามาอยู่แต่ว่า วันนี้เอาขนุนมาหนึ่งล้อ
มึงใครทำเผ็ดเหรอ
เผ็ดครับเผ็ดแต่อร่อย แซ่บนัวครับ ครับ อร่อยมาก อืมมันกำลังร้อนๆครับส้มตำกับแซ่บนะ ปลาหมึกก็ของ เอฟ ซี เนาะพี่ใช่ไหมปลาหมึกก็ของ
มาเท่าไหร่
ใช้ปลาหมึกไปของเอฟ
เอาเลยครับพี่อ๋อ
ซี มาพี่ต้นมา
คนแซ่บคนแซ่บ ผมไม่ไม่หิวนะครับมันยังไงไม่รู้เหมือนกัน
ไม่กินไม่แซ่บนะมันเผ็ด ไม่กินไม่แซ่บมันเผ็ดมาก
อืม
ครับ ดีพี่แหววน้องเบลนะครับพี่ล่าบริจา
ไม่รู้
เอา ฮะ
อ๋อ
การอะไรนะ
ฮะ
จะลงคืออะไร
อ่าอ่าอ่า
คลิปนี้ก็เดี๋ยวลาไปก่อนนะฮะ
จะลงเหรอมามา
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ